สวัสดีค่ะ อยู่กับเก่งกวิศราปฐมสูตรนะคะใน techtvthailand ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เก่งพาทุกคนมาอยู่ที่ Bangkok International ไอ ซี ที Expo สองพันสิบสอง ซึ่งภายในงานนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีหัวข้อสัมมนาพิเศษกับหัวข้อที่มีชื่อว่า Smart Thailand ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แหละค่ะ ซึ่งเป็นการสัมมนานะคะ โดยนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ ซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เก่งจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศก่อนเข้างานกันก่อนค่ะ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นายวรพัฒน์ทิวถนอมขึ้นกล่าวรายงานครับ ขออนุญาตครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นครทัพ นะครับ ในวันนี้เป็นการจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความรู้และเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้ประกอบการและประชาชนผู้สนใจทั่วไปนะครับ วัตถุประสงค์สำคัญนะครับ นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันดังกล่าวแล้วนะครับ จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงทิศทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของประเทศ ตามแนวนโยบายรัฐบาล เรื่องการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน เพื่อไปสู่สังคมอุดมปัญญาหรือ Smart Thailand สองพันยี่สิบ ครับ ซึ่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นหน่วยงานหลักในการผลักดัน ในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งการที่ ประเทศเราจะพัฒนา สังคมให้สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้อย่างมีคุณค่า เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารและการจัดการในทุกๆด้าน ทางด้านการศึกษาเกษตรกรรมท่องเที่ยวรวมไปถึงภาคธุรกิจ บริการและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อื่นๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั่วไปนะครับ ก็ประกอบด้วย สาม ด้านตาม นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ คือในส่วนที่เกี่ยวกับ Smart Government นะครับ Smart Network แล้วก็ Smart Business นะครับ คิดว่าคงเป็นเวลาอันสมควรนะครับ ก็ใคร่ขอกราบเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นะครับ ได้กล่าวเปิดแล้วก็ได้ปาฐกถาพิเศษ เกี่ยวกับนโยบาย Smart Thailand ในวันนี้ครับ ก็กราบเรียนเชิญครับผม
ขออนุญาต เป็นกันเองนะครับได้พูดคุยกันเป็น วันที่ดีวันหนึ่งทีเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สี่สิงหาคมซึ่งก็เป็นวันสื่อสารแห่งชาติวันสื่อสารแห่งชาตินั้น เมื่อเช้านี้นะครับก็มี พิธีนะครับในการที่จะได้ระลึกถึง การสื่อสารของประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งปูชนียบุคคลนะครับที่ทำให้วันนี้เนี่ยประเทศของเรานั้นมีความก้าวหน้าในเรื่องของการสื่อสารโทรคมนาคมมาเป็นลำดับนะครับอย่างไรก็ดีครับการพัฒนาเนี่ยในเรื่องของการสื่อสารเนี่ย ตั้งแต่จุดเริ่มต้น เราคงจะคุ้นเคยนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่น้องประชาชนเราสื่อสารกันเนี่ยตั้งแต่ มีการพูดคุยกันเป็นไปตามปกติ ไปจนกระทั่งถึงมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะครับขี่ม้า ส่งข่าวกันนะครับไล่เลยกันไปจนกระทั่งมีระบบไปรษณีย์โทรเลขนะครับแล้วก็ มีระบบโทรศัพท์มีสายในที่สุดก็มาเป็นโทรศัพท์ไร้สายแล้วก็วันนี้ความก้าวล้ำในเรื่องของ เทคโนโลยีด้านการสื่อสารนั้น แทบจะกล่าวได้ว่า ไม่ได้เป็นกำแพงขวางกั้นนะครับโลกกว้างของเราเนี่ยในวันนี้ก็แคบลงเหลือนิดเดียวนะครับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีโทรคมนาคมนั้นมีการพัฒนาไม่หยุดยั้งเนี่ยสิ่งซึ่งประเทศไทยเองนั้นเนี่ยควรจะต้องตระหนักและก็กำหนดทิศทางเนี่ยให้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการเดินไปสู่ อนาคตข้างหน้าของประเทศเนี่ยจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ จะกำหนดทิศทางได้เนี่ยนะครับ เราก็คงจะต้องมาดูว่าต้นทุนของประเทศของเราณวันนี้ อยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เรื่อง Smart Thailand ก็ ฟังดูอาจจะ เป็นภาพกว้างนะครับหลายคนบอกเอ๊ะ Smart Thailand จะจับต้องกันได้แบบไหนอย่างไรวันนี้แหละครับผม จะมาอธิบายกันชัดๆนะครับเพื่อให้เห็นว่า สิ่งซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญแล้วก็กำหนดเป็นทิศทางอย่างชัดเจนเพื่อให้เห็นว่าอนาคตด้าน ไอ ซี ที ของประเทศจะก้าวเป็นแบบไหนอย่างไรจะเป็นเป็น Smart Thailand ตามแผนแม่บทของ ไอ ซี ที ของประเทศในปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยจะเกิดขึ้นเป็นแบบไหนอย่างไรตามมาดูนะครับเราเริ่มกันที่ต้นทุนของประเทศซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนสี่ เรื่องนะครับวันนี้ต้นทุนของเราอยู่ที่ไหนนะครับแนวโน้ม ในการพัฒนาเทคโนโลยีของโลกเนี่ย เขาเดินกันไปอย่างไรนะครับและก็ทิศทางของ Smart Thailand ของกระทรวง ไอ ซี ที ซึ่งไม่ได้ เขียนขึ้นมาใหม่หรอกนะครับเป็นการพัฒนามาเป็นลำดับขั้นตอนตามแผนแม่บท แล้วก็สุดท้ายองค์ประกอบสำคัญนะครับรัฐวิสาหกิจภายใต้กำกับของกระทรวง ที โอ ที และ แคท เนี่ย เขาจะมาสนับสนุน แผนแม่บทเรื่องของนโยบาย Smart Thailand กันได้อย่างไรไปที่ต้นทุนครับ ตัวเล็กนิดหนึ่งครับ มีการทำสถิติเชิงเปรียบเทียบ เป็น ข้อเปรียบเทียบที่ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกันในการที่จะมาดูว่าวันนี้เนี่ย เมื่อเขาจัดอันดับนะครับการพัฒนาด้าน ไอ ซี ที ของประเทศในช่วง ห้าสอง ห้าสาม ก็ สอง ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ประเทศไทยของเรานั้นในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน ผมเอาอีกรูปดีกว่าจะเห็นภาพชัดกว่านี้ ไม่ได้ทำเองนะครับเป็นความพร้อม เรื่องของ Network นะครับซึ่งเป็นการจัด Index จะเห็นว่า World Economic Forum เนี่ยให้ ลำดับ ranking ของประเทศไทยน่าสนใจทีเดียวครับเรามีอันดับ สามสิบแปด ปี สองพันสี่ นะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พอ สองห้าสี่แปด ก็มีลำดับดีขึ้น สามสิบหก แล้วก็มาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ranking เราขึ้นถึงลำดับ สามสิบสี่ แต่จากความชัดเจนนะครับของ การ เริ่มที่จะให้ความสำคัญด้านโครงสร้างพื้นฐานก็ดีเรื่องของการที่เราจะมาบริหารทรัพยากรของประเทศชาติ ทรัพยากรของประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่แล้วไล่ไปจนกระทั่งถึงการบริหารจัดการคลื่นนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นทรัพยากรที่ต้องให้ความสำคัญขณะนี้เนี่ยเมื่อรัฐบาลมีเสถียรภาพ รัฐบาลมีนโยบายในการเดินหน้าในเรื่องดังกล่าวอย่างชัดเจนนะครับรวมไปถึงมีนโยบายที่ เพิ่มโอกาสในการที่พี่น้องประชาชนนั้นจะมีโอกาสในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงหรือว่าเข้าไปใช้ ไอ ซี ที ได้อย่างมีประสิทธิภาพโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ โครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยดีกว่าหลายๆประเทศด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าองค์ประกอบในการนำเอาโครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวนี้มาใช้ประโยชน์ต่างหากครับที่มีปัญหาดูในส่วนของ backhaul นะครับ ตัว A ผมคาดหวังว่าท่านที่เข้ามาประชุมก็จะมีความรู้ด้าน ไอ ซี ที กันอยู่แล้วนะครับจะเห็นว่าจาก จุดศูนย์กลางเนี่ยนะครับมุ่งหน้าไปสู่ถนนหลักผมใช้คำว่ากรุงเทพเชียงใหม่ก็แล้วกันนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ถือเป็นเส้นทางหลักเส้นทางหนึ่งปกติแล้วก็จะมีซุปเปอร์ไฮเวย์ ถ้าเป็นถนนปกติของคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยหนึ่งซุปเปอร์ไฮเวย์ที่มีความกว้างใหญ่เพียงพอก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการที่จะมีถนนที่เป็นทางหลวงปกติแต่ทางหลวงอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทยครับ ทำกันแล้วทำกันอีกสร้างกันแล้วสร้างกันอีกครับ มี เขาเรียกว่ามีแต่ละเจ้าของทำซุปเปอร์ไฮเวย์ของตัวเอง แล้วก็ใช้รถของตัวเองเท่านั้นที่วิ่งไปบนถนนของตัวเองนะครับ นั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามี ปริมาณในการตอบสนองการใช้งานเนี่ยมากกว่าความต้องการถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เพราะฉะนั้นจาก Core to the City กรุงเทพเชียงใหม่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับมีเหลือเฟือ ส่วน จากเมืองเนี่ยลงไปสู่อำเภอลงไปสู่ตำบล ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยไฟไฟเบอร์เนี่ยนะครับซึ่งเปรียบเสมือนทางหลวงสายอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศเนี่ยมีไปไม่น้อยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะเอาตัวเลขชัดๆวันนี้เนี่ยนะครับบอกว่าส่วนนี้เนี่ยไปถึงประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ส่วนสุดท้าย ส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือส่วนที่จะไปถึงพี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสใช้ เส้นทางอิเล็กทรอนิกส์เส้นทางถนนอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยยังมีน้อย ซึ่งผมเรียนไปเมื่อสักครู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ บางคนก็ถามว่า วันนี้เนี่ย ระบบ ที่ใช้คลื่นแบบไร้สาย มีความเสถียรแล้วหรือยังนะครับ มีเสถียรภาพแล้วหรือยัง ทำไมวันนี้ถึงพูดกันเยอะ ในเรื่องของ สามจี ก็ดี ในเรื่องของ สี่จี ก็ดีเนี่ย ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าเราพูดคุยหารือเสวนาพูดคุยกันในช่วง สองสาม ปีก่อนหน้านี้เนี่ย อาจจะยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าการบริหารจัดการทรัพยากรโดยการใช้คลื่นภายใต้ระบบซึ่งไร้สายเนี่ยมีเสถียรภาพหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย ผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของแนวโน้มของโลกนะครับ จะเห็นว่าการจัดงานในยุโรปเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย หรือว่าจะเป็นในเอเชียก็แล้วแต่ทวีปใดเนี่ยก็จะพูดถึงระบบซึ่งเรียกว่า แอล ที อี นะครับ แอล ที อี ก็คือระบบ สี่จี ที่เรา เรียกกันแบบสั้นๆ สี่จี เป็นระบบที่ณปัจจุบันนี้ถือว่ามีเสถียรภาพนะครับ ตราบใดก็แล้วแต่ที่ผู้บริการเนี่ยนะครับมีจำนวนมาก การแข่งขัน ในท้องตลาดเมื่อมีการแข่งขันสูง การแข่งขันสูงก็จะนำมาสู่การเสนอการให้บริการที่ดีแก่ ผู้ใช้บริการหรือพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นผู้ใช้บริการจะได้รับการบริการที่ดีหรือราคาที่ถูก ทั้งนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดความพึงพอใจได้มากที่สุด การแข่งขันสูงเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นวันนี้คลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับก็มีความพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการการบริหารจัดการต่อไปต่อไปครับ สมัยก่อนเนี่ย เรื่องของการสื่อสารโทรคมนาคมก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของ Entertainment ซึ่งมาทางคลื่นเข้าสู่เครื่องรับวิทยุ เครื่องรับโทรทัศน์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างโทรคมนาคมกับเรื่องของ broadcast เนี่ยนะครับ วันนี้จะเห็นว่า intersect กันเรียบร้อย วันนี้หลายคนไม่ได้โทรศัพท์แบบนี้นะครับ หลายคนโทรศัพท์แบบนี้ละ เป็นการใช้ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ วันนี้ทุกอย่างนะครับก็ ทำขึ้นนะครับ หรือว่าเกิดขึ้นบนเครื่องมือเครื่องไม้ที่ถูก พัฒนาโดยเทคโนโลยี ซึ่งก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ โลกเขาไปไหนกันแล้ว แล้วเรากำลังจะอยู่ที่ไหน แล้วเรามีความฝันอย่างไรในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับ ผมเคยพูดหลายเวทีด้วยกันว่า สมาร์ทการ์ดของประเทศเนี่ยนะครับ ถ้าจำกันได้คือเราเริ่มที่จะมีสมาร์ทการ์ดที่มี ชิปในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ยนะครับ มีการเตรียมการแล้วก็มีสมาร์ทการ์ดอย่างไรก็ดีเนี่ย เมื่อเราไม่ได้เดินหน้าในการที่จะเพิ่มคุณภาพด้าน infrastructure ของประเทศ วันนั้น สมาร์ทการ์ดที่ควรจะต้องมี card reader แล้วก็เอาไปใช้เพื่อทำธุรกรรมอื่นๆ ตามวัตถุประสงค์ของการมีสมาร์ทการ์ดของประเทศเนี่ย เราก็เลยยังไม่ได้เดินหน้านะครับ สมาร์ทการ์ดก็ยังคงถูกถ่ายสำเนา ยังถูกเซ็นกำกับนะครับ รวมถึงต้องมีทะเบียนบ้านด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้หลายคนก็บ่นว่าแล้วมันจะไปเรียกมันทำไมว่าสมาร์ทการ์ดนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตอันใกล้เนี่ย รัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อำนวยการสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์รับผิดชอบโดยตรงนะฮะนั่งอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็ได้ทำโครงการนำร่องในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความง่ายขึ้นนะครับ อนาคตอันใกล้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ สมาร์ทการ์ดของเราในการที่จะไปทำธุรกรรมนะครับ ภาครัฐง่ายๆนะครับ ได้เพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลา บางคนวันนี้เนี่ย อยากจะไปทำธุรกรรมต้องหยุดงานนะครับ ต้องเดินทางไปอำเภอต้องเสียค่ารถค่าเรือค่ากิน จะง่ายกว่าไหมนะครับ ถ้าอนาคตอันใกล้เนี่ยใช้สมาร์ทการ์ดของตัวเองไป ยืนยันตัวตนแล้วก็ทำธุรกรรมผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องของการศึกษาก็เช่นเดียวกัน วันนี้รัฐบาลเดินหน้านะครับในการที่จะแจกแท็บเล็ตให้กับนักเรียน น้องๆนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งวันนี้มีแท็บเล็ตละทุกคนนะครับ มี สามร้อยสามสิบหก learning object มีตำราเรียนอยู่ แปด เล่มมีข้อสอบนะครับ แล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างใส่ลงไปเป็นความรู้ให้กับน้องๆเหล่านั้นได้สัมผัส และก็เรียนรู้ในการที่จะเข้าถึงเทคโนโลยี แต่แน่นอนครับ พอน้องๆขึ้นปสอง น้องๆปหนึ่งปีหน้าได้รับมหนึ่งได้รับ สิ่งที่เราต้องการและต้องเดินหน้าในวันนี้แล้วรัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับภายใต้ความร่วมมือของหลายหน่วยงานด้วยกันก็คือการสร้าง โครงข่ายที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับการบริการ ในส่วนของภาครัฐนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมเอาสถานะที่แท้จริงให้ท่านทราบก่อนณวันนี้นะครับ เก้าพันหกร้อย โรงเรียนเนี่ย ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยนะครับหมายถึงโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ย มีไฟเบอร์ออปติก ถึงแต่ละโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือความเร็ว หนึ่งร้อย เมกะบิต per second เนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวเมืองใหญ่ๆนะครับแต่อีกประมาณ สองหมื่นสองพัน โรงเรียนนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นระบบอินเทอร์เน็ตบนเทคโนโลยี เอ ดี เอส แอล ซึ่งก็อาจจะมีความเร็วซึ่งยังไม่สนองตอบต่อการใช้แท็บเล็ตนะครับเรามีโรงเรียนที่ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลจริงๆเลยเนี่ยนะครับยังใช้ ไอ พี Star นะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่ใช้เทคโนโลยีจากดาวเทียมตรงนั้นเนี่ยความเร็วก็ประมาณ สองถึงสี่ เมกะบิต per second ซึ่งแน่นอนครับก็อาจจะยังไม่สนองตอบความต้องการในการใช้ในอนาคต เพราะฉะนั้นครับการ ร่วมมือกันนะครับของหลายหน่วยงานที่จะสร้าง เครือข่ายหรือว่าโครงข่ายที่เป็นของรัฐบาลที่มีความเร็วสูงตอบสนองไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ การศึกษาเพียงอย่างเดียวนะครับ จะเป็นการไปตอบโจทย์ในส่วนของ สถานีอนามัยและก็ธุรกรรมอื่นๆของภาครัฐได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ผมกำลังจะกราบเรียนว่าทั้งหมดเนี่ย กำลังจะตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนคนไทยว่า ไอ ซี ที ไม่ใช่ของ ห่างไกลนะครับ ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่เรียนสูงๆเท่านั้นวันนี้ผมอยากจะบอกว่า ศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนของเราเนี่ยนะครับที่ไป เกือบ สองพัน แห่งแล้วเนี่ยผู้ใช้บริการส่วนใหญ่อายุเกิน หกสิบ ครับ เรื่องของการศึกษาเรื่องของการเรียนรู้ก็ล้วนแล้วแต่มี ไอ ซี ที เรื่องของ การ Entertainment ทั้งหลายอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของ Healthcare ก็เป็นส่วนหนึ่งในภาคสังคมที่ ไอ ซี ที เข้าไปมีส่วนแล้วก็ในส่วนของ เรื่อง สนับสนุนด้านการยกระดับคุณภาพของการบริหารจัดการวงจรเศรษฐกิจอันนี้ยิ่งชัดนะครับเขาบอกว่า ประเทศ ที่มีการบริหารจัดการโดยการใช้ ไอ ซี ที มาเป็นเครื่องมือวงจรธุรกิจ ของเขาในหนึ่ง transaction หรือว่าในหนึ่งความสำเร็จของการทำธุรกิจเนี่ยสั้นนิดเดียวนะครับประเทศไทยเองถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆเนี้ยนะครับห่างกัน สองถึงสาม เท่า วงจรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ขณะนี้หน่วยงานของกระทรวง ไอ ซี ที ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่ work กันใกล้ชิดกับแบงก์ชาติ work ใกล้ชิดกับทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็กำลัง ออกทั้งกฎทั้งระเบียบทั้งกฎหมายในการที่จะสนับสนุนนะครับในการทำงานด้าน e-business เนี่ยให้มันมีความรวดเร็วแล้วก็ได้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ วันนี้เรามาดู direction ของกระทรวง ไอ ซี ที หรือว่าทิศทางในการพัฒนานำก้าวเข้าไปสู่การเป็น Smart Thailand ครับ วันนี้ Key Success นะครับหรือว่ากุญแจของความสำเร็จในองค์ประกอบที่อยู่ใน นโยบายของภาครัฐนะครับ เรามีเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวความร่วมมือของภาคเอกชนและภาครัฐในการที่จะเปิดให้บริการฟรี Wi-Fi กว่าแสนจุดภายในสิ้นสิงหาคมนี้นะครับแล้วก็ภายในไตรมาสที่สองก็ควรจะมีการเพิ่มการให้บริการ โดยได้รับความร่วมมือจากทางคณะกรรมการกสทช.นะครับเราคงจะมี กระจายไปในทุกพื้นที่มากกว่า สองแสนห้าหมื่น access point นะครับครอบคลุมทุก ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในพื้นที่สำคัญมากกว่า สามหมื่น หรือ ห้าหมื่น แห่งในในอนาคตอันใกล้นะครับ One Tablet per Child นะครับเมื่อแจกไปแล้วก็คงจะต้องมีการขยายผลในการที่ต้องสร้าง Smart Network เพื่อเป็นเครือข่ายเป็นโครงข่ายของรัฐบาลในการใช้งานนะครับเรื่องของการทำ e-government โดยเริ่มจากการ ทำโมเดลการให้บริการภาครัฐซึ่งเดิมเนี่ย เป็นการทำธุรกรรมแบบแมนนวลนะครับที่พี่น้องประชาชนต้องเดินทางไปอำเภอไปขอแบบฟอร์มไปกรอกเอา สมาร์ทการ์ดมาถ่ายสำเนาไปเซ็นรับรองสำเนายื่น เข้าไปสู่กระบวนการแบบ manual เนี่ยเยอะแยะมากมายวันนี้ แต่ละกระทรวงทบวงกรมก็พยายามที่จะคิด รูปแบบของการให้บริการผ่านการทำธุรกรรมออนไลน์นะครับเพื่อให้การทำธุรกรรมภาครัฐนั้นมีระยะทางที่สั้นลงและพี่น้องประชาชนก็เสียเวลาน้อยลงแล้วก็ประหยัดมากขึ้นนะครับรวมไปถึง นโยบายในการทำ ภาพรวมของการ ควบคุมบริหารโดยการนำเอา ไอ ซี ที มาบริหารจัดการนะครับจังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่ทางรัฐบาลให้ทางกระทรวง ไอ ซี ที เองก็ใช้ ทางจังหวัดนครนายกนั้นเป็นจังหวัดนำร่องในการที่จะเดินหน้าเรื่องของ e-government นะครับในการที่ เชื่อมต่อ ทุกอำเภอทุกตำบลทุกอบตเนี่ยนะครับในหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้าด้วยกันแล้วก็ใช้ Data Center นะครับของจังหวัด แล้วก็ใช้เนี่ยครับจากภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับว่ามันมี เรื่องของเครือข่ายมันมีเรื่องของ Data ศูนย์ข้อมูลนะครับมันมีคอนเทนต์มันมีเรื่องของแอปพลิเคชันทั้งหมดนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การบริหารจัดการโดยการใช้ ไอ ซี ที หรือเอา ไอ ซี ที มาเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการ ก็จะทำให้เกิด สองสาม อย่างนะครับ มันประหยัดงบประมาณ มันประหยัดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็น กรอบนโยบาย ไอ ซี ที สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ ว่าอันนี้ frame เป็นแนวเป็น framework ตามแนวคิดนะครับว่า Smart Thailand สองพันยี่สิบ ประกอบไปด้วยอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าความสำคัญในส่วนของฐานราก ไม่ใช่มีแต่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานตามที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นนะครับ แต่นั่นหมายรวมไปถึงเรื่องของอุตสาหกรรม นั่นหมายรวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรด้าน ไอ ซี ที ด้วยนะครับ เพื่อจะนำเราเนี่ยมาสู่การเป็น Smart Government ซึ่งจะให้ความเท่าเทียมกันนะครับในด้านสังคม จะให้ความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้นทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็แน่นอนครับยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยทั้งหมดเป็นร่ม หรือว่าเป็นหลังคาที่เรียกว่า Smart Thailand สองพันยี่สิบ นะครับ